เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เมื่อนี้กะเฮาก็จะมาอัดคลิปคือเก่าแหละครับเนาะ อัดคลิปลง ผลหวยฮานอยแล้วก็ คลิปฮานอยมื้ออื่น มื้ออื่นวันที่สิบเก้าฮานอยวันที่สิบเก้ามื้ออื่น เฮาก็จะมาพูดคุยทักทายกันคือเก่าแหละครับ มา อันนี้ตอนเที่ยงคืนนะครับ มาลงเพิ่งจะมีเวลาลงให้เด้อครับ ก็อยากมาลงทุกมื้อเลยล่ะ บ่อยากหายไปดอกครับ ก็ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะมื้อนี้ก็เสียดายอยู่ล่ะครับ เสียดายตั้งแต่น้อยพิเศษของเฮานี่ล่ะ มันบ่น่าเลยนะครับผมเนาะมื้อวานนี้ เฮาก็เด่นเฮาลองเป็นสี่เฮาลองเป็นหนึ่งมื้อวานนี่เฮามาคุยกันก่อนนะครับ มื้อวานนี้เฮาลองเป็นหนึ่ง เฮาเจาะให้หนึ่งสี่แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ ตามเนาะ ถ้าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปเนาะ มื้อนี้มันก็มาหนึ่งสี่มันก็เลยเสียดายตรงที่ว่าเฮาเจาะได้หนึ่งแต่ว่าเฮาเฮ็ดเฮาเอามันบ่ได้นี่แหละครับมันก็เจ็บเจ็บตรงนี้ล่ะเฮาน่าจะได้ตั้งแต่น้อยแรกแล้ว แล้วน้อยสองเฮาก็ น้อยพิเศษนี่เฮาก็ ห้อยธรรมดาเฮาก็หลุดไปอีกคือเก่า ให้ตัวกันเจ็ดแปดกับแปดเจ็ดเจ็ดเก้ากับแปดเจ็ดมันออกแปดเก้านะครับมันก็หลุดหลุดไปนี่แหละมันก็คือว่าเฮาเฮาหลุดนี่แหละครับ คิดว่ามื้อนี้น่าจะหลุดไปแล้ว ใจบ่ใจคอบ่ดีแล้วคิดว่ามันหลุดไปแล้วจังใดเฮาก็เจาะแล้วเฮา เฮาพลาดตรงเฮาเจาะบ่ได้ตั้งแต่น้อยเป็นน้อยแรกเฮาก็เลยใจนี่มันมันหลุดแล้วล่ะใจหลุดหลุดหลุดไปครับผมเนาะ บัดนี้ วี ไอ พี เฮาก็ วี ไอ พี ดันมาให้อยู่ครับ แทนที่จะได้บนรางเนาะเฮาเฮาให้ร่องเป็นสามเมื่อวานนี่ให้ไว้ ออกสามหกตัวเจาะเฮาก็บ่มีเนาะเฮาก็เสียดายอยู่ข้อนี้ล่ะ ถ้ามาแล้วก็ถ้ามาบนรางให้ก็ยังว่าดีแน่เนาะ อันนี้เฮาก็เลยถ้าเลขเฮาบ่เข้าเฮาก็ต้องตามเด้อครับเสียดายมันเอาแบบว่า จังใดก็ต้องตามอะเนาะแต่ว่าถ้าแม่นไผแนะนำทางช่องเนาะถ้าไผได้แล้วน้อยแรกก็คือว่าให้หยุดเลยล่ะครับเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเลขมันจะมาอีกบ่เฮากันด้วยกันเอาเท่านี้แต่ว่าถ้ามันเข้าทุกมื้อเฮาก็ยังว่าอันมีดวงโชคดีนะนะครับสำหรับช่องนะครับ ฝากให้กำลังใจคือเก่าแหละเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ อันแล้วเราก็จะมาเว้าหวยลาวกันต่อเด้อครับเนาะหวยลาว หวยลาวของเฮานี่เฮาเฮาก็บอกไว้แล้วว่าเฮาจะมัดรวมเป็นหวยลาวเลย ถ้ามันจะถูกถ้าเฮามีดวงมันก็ต้องถูกถ้าบ่ถูกเฮาคือคือหลุดนั่นแหละครับเนาะแต่ว่ามันก็ถ้าแม่นผู้ใดตามลาวนะครับก็เข้าเด้อครับ ลาวมันออกอีหยังนะครับ ได้ทายไว้บ่น้อบาดนี้ย่านลืม น่าจะเป็น เก้าสาม เก้าสาม ลางมันออก ในเว็บอ่าเก้าสามนะครับ เลขสามตัวจะเป็นสามสามหก เผอิญว่าเฮามีเก้าสามเฮามีสามเก้านะครับผม ก็เลยคือก็ก็คือว่าถ้าแม่นเลขเล่นเลขก็ต้องบก็ก็ต้องกลับนำเด้อครับเพื่อความชัวร์เนาะบ่มีไผว่าอันเฮาก็บ่แน่ใจว่ามันจะแม่นตรงเป๊ะขนาดนั้นนะครับผมเนาะอันทางช่องก็คือว่าให้กลับต้องกลับเลขนำเด้อถ้าเล่นหวยเนาะ อันนี้ก็จะมาฝากจะมาขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเด้อครับอันที่อันเฮ็ดทำบุญมานำแล้วก็สนับสนุนช่องก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็ เฮาก็จะลงเลขบัญชีไว้คือเก่าแล้วเนาะครับก็คือว่าแล้วแต่เลยนะครับผมเนาะถ้ามี ถ้าอยากทำบุญก็ ก็ได้เด้อครับผมก็ขอบคุณหลายๆถ้าแม่น แค่เขามาเฮาก็ดีใจแล้วล่ะครับคอมเมนต์ไว้หรือว่ากดถูกใจให้แค่นี้เฮาก็ถือว่าสนับสนุนช่องเฮาให้ให้ไปเรื่อยๆเนาะครับให้มีกำลังแรงใจอัดคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ มื้อนี้เฮาก็มาคิดให้คือเก่าแล้วเนาะครับ เฮาก็เบิ่งฟังผลกันไปแล้วเนาะ แป๊บนึงเด้อครับผม พิเศษจะเป็นสาม สามสี่หนึ่งก็ เกือบได้สามตัวก็ว่าเขาให้เนาะเสียดายค่ะครับ เกือบแต่สามแต้มนี่แหละ ส่วน วี ไอ พี เฮากับแปดหนึ่งเจ็ดเฮากับบ่ให้มาสอง เฮาก็ลงอีหยังไว้นะ สี่หนึ่งเจ็ดจังสี่ครับสองหนึ่งเจ็ดจังสี่ครับก็มาแปดหนึ่งเจ็ดนะเสียดายแบบนี้แหละครับ อยู่นำกันแป๊บหนึ่งก่อนเด้อครับเสียสละเวลา อ่าเฮากะ มาอาดให้ก็อยู่นำกันนี่แหละครับเนาะสนับสนุนโดยการบ่เลื่อนเบิ่งนะครับเนาะ ก็ตัดต่อตัดหยังก็เอาสิบนาทีนะครับดูนำกันเนาะครับ เป็นกำลังใจกันครับ ต่างคนต่างเสียเวลาเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อครับที่เขามาเบิ่งเนาะครับ คอมเมนต์ไว้ก็ได้เด้อครับว่าเข้าใจบ่ประมาณนี้ครับ ทั้งช่องเข้าใจทั้งช่องลงบ่ ทั้งช่องเฮาให้เบิ่งง่ายๆเลยนะครับบ่ต้องฟังแต่เสียง ให้เบิ่งว่า ให้เบิ่งตัวเลขง่ายๆเลยนะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ ถ้าไผยัง เชื่อมั่นอยู่ฝีมืออยู่ก็ ก็ค่อยตามถ้าแม่นไผนี่ก็เบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ เบิ่งอาจารย์ดังๆมาเทียบเบิ่งว่ามักบ่ก็ได้เด้อครับ ว่ามักเลขของ ช่อง Tomนิตบ่ ถ้ามักก็เอาเลยครับถ้าบ่มักก็ ก็ก็เบิ่งนะครับผมเนาะให้กำลังใจช่องไปนะครับผม แป๊บนึงนะครับ อะไรลูก ดูดิ อันนี้กำลังใจครับอยู่นำกันมาโดนแล้ว เป็นสิบปีแล้วล่ะ มา ฮานอยมืออื่น ประจำงวดวันที่ สิบเก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม มืออื่นเด้อครับ มืออื่นให้เด่นเป็นเจ็ด รองเป็นศูนย์ มืออื่นเด่นเป็นเจ็ดรองเป็นศูนย์ ให้ตัวเน้นก็คือ เจ็ดสองกับเจ็ดสี่นะครับ แล้วก็ ลองลงมาให้เจ็ดสามกับเจ็ดห้า ตัวกันไว้ห้าสี่กับสองสี่ครับ เอาอีกที่หนึ่งครับ ให้ตัวเด่นตัวแดงตัวเน้น เด่นเป็นเจ็ดก็คือเจ็ดสองเจ็ดสี่ตัวเน้นนะครับ ก็ ลองลงมาให้เจ็ดสามเจ็ดห้า แล้วก็ห้าสี่สองสี่อันนี้แหละครับกันไว้เนาะ ส่วนร่องเป็นศูนย์ให้ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด แล้วก็หกสี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์แปด หกสี่ การแนวทางของช่อง Tomนิตนะครับ ก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาแล้วก็คอมเมนต์ไว้แล้วก็กดติดกดติดตามกดถูกใจคนเขามาใหม่ก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับ ก็อยากให้รับชมกันไปอยู่นานๆนะครับผม ก็เลขก็มีเขามีหลุด ถ้าหลุดก็ต้องขออภัยนำเด้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆครับ